หาบัดนี้
หกหนึ่งเด้อหกหนึ่งเด้อ
หกหนึ่งบ่พากันเฮ็ดอีสังคั่วเป็ดคั่วไก่
คั่วไก่
Zombie Apocalypse.
มื้อนี้ก็มีกิจกรรมอีกแล้วจักสิแม่นห้องใดไปเบิ่งก่อนห้องใดอันนี้ฮะบัดนี้
หกหนึ่งเด้อหกหนึ่งเด้อ
หกหนึ่งบ่พากันเฮ็ดอีสังคั่วเป็ดคั่วไก่
คั่วไก่
คั่วไก่
โอ้คั่วไก่เด้
เดี๋ยวคือญาติฆ่าไก่กันอยู่บัดนี้
บาย
ห้องหกหนึ่งเนาะถ้าถ้าน้อยก็อยู่ห้องหกหนึ่ง
แม่นกันโอ้คนปักเหลา
เออ
พอแหล่สิ
ก็เช็ดอะไรกินอันนี้
แกงเผ็ด
แกงเผ็ดอีกเลย
ก้อยแล้ว
ก้อยโอ้
ไก่หยาบต้องก้อย
หยาบบ่นี่
หยาบมาแล้ว
มันเป็นเลือกเอาตัวหยาบแท้โอ้สำคาหมูเนาะ
ขาหมูเนาะ
อยากกินบอกว่าเอาหม้อใหญ่ไม่น่าหม้อน้อยโคตรเออหม้อใหญ่
หมอไม่ใหญ่
จะคงจะค้นห้องสุมเจ้าน่ะจะหาคน คือเห็นมันยำมันแยม
แม่มาได้สบายดีสบายดี
บนเอา
แล้ว
คือมาหายเลย
เอาเอาไปปาด
เออมันนี่ก็เห็ดคกบินอีกแล้วยังมันเห็ดคกแตกอีกเลยคกตัวนี้มานเลย
เอาใช่เอานี่มิดเลย
มีตำบักหุ่งอีก
โดย
ย่างไปย่างมาเพื่อสิดังนโม
นี่ยังอันนี้น้องซีน
ลูกซี
อ๋อลูกใครเป็นแม่มันกว่านี้
คือละลายแฮะ
คนพิเศษเลย
ไทย
คนสำคัญ
ท้าวยังนี่ฮะ
คณะห้องอาจารย์
เดบี้ถามมาให้หน่อยไหม
คณะห้องอะไรท้าวยัง
สีพงอาจารย์
ฮะ
สีชมพง
ท้าวสีชมพงษ์
โดย
เหรียญทองคำ
โดย
โอ้มื้อนี้พาพาหมู่เฮ็ดกิจกรรมปรุงแต่งอาหาร
โดย
ไก่ไก่หรือหมู
ไก่
ไก่ไก่ใหญ่เนาะ
โดย
อามีทนายอุบลมันบุข่าวนะ
ไปไหม
ลากไหนดู
มังคงบ่แม่นหลักของโรงเรียนบ่มังคงนะฮะ
ลากยังไง
นางอ้อยลักมังคงโรงเรียน
เปิดลักอาจารย์ก็เห็นอยู่
หมู่ซุมเจ้าบ่ตีบานอยู่หั่น
ลากลากหลังบนมือถู
โอ้ยปาดเกลือ
มื้อนี้เห็นหลายเมนูมื้อนี้มีเมนูยังไงเมื่อวานนี่แกงเขียวหวานมื้อนี้หาแกงเผ็ดได้มื้อนี้นะห้องหกหนึ่งแกงเผ็ดแล้วก็ตำบักหุ่งพ่อ
ผู้เจ็บปากได้กินได้แกงเผ็ด
แต่ว่าเผ็ดที่หลาย
ตั้มหัวเออปาดใจนะ
ห้องมเจ็ดบ่เสือแดงหั่น
ๆยกโป้ไว้ยกโป้ไว้มหกบอกไว้มหก
มหกป้ามหกถ้าเทวราชนี่เป็นนักปราชญ์คือเก่าเนาะอาชีพเก่าอยู่บ้านก็เป็นนักปราชญ์อยู่โรงเรียนก็เป็นนักปราชญ์อ่าจักลูกไผมาบ่เนี่ยเบิ่งดูพี่น้อง ลูกไผลูกไผนะฮะลูกในครูลูกในครูล่มแล้วว้านางนำชาได้นี่นะ
เมืองไทยแน่นี่ลูกจะกำลังสิเฮ็ดเขาอยู่ว่าตรงโลดลูกตรงโลด
เห็นยังนี่ฮั่น
อ๋อลูก
น้ำกะทิคือบ่เอามะพร้าวเป็นหน่วยโลดมา นางอ้อยขายยาปวดหายเชยอยู่ มาเบิ่งแล้วแม่หมูเห็ดนี่มาแล้วว่าบ่เป็น
เขย่าก่อนเปิด เขย่าก่อนเปิด
บ่นะ
มวนสั่น
เออบ่แล้วเขาจังบ่แล้วเขาจังลวกเอา
สั่น ว่าสิว่าเขย่า
มันไม่ได้ตี
บ่เท่าถิ่มเด้อ มันแบบว่ามันกะเนาะ
แย่อันนี้ปูปาดมาหุง พยายามเด้อ
มื้อใดสิได้กิน
จักชั่วโมงลูกว่าว่าเวลาว่าเวลา
ตอนแลงพุ่นบ่
สองชั่วโมงได้กินบ่ กินอาหารแซ่บต้องรอแน่เนาะ ประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงก็ได้กิน
เดี๋ยวนี้กำลังปรุงแต่ง
อืมขลุ่นกันแบบเต็ม
มาสิไปขัว อืมเอาเอาไว้ครัวบัดนี้ เอาไว้ครัวอยู่ไฟ
มาเอา
บ่บ่ว่าเอาใส่ได้น้ำ ชื่อได้ได้นะ
น้ำชาให้ลูกนักเรียน
ข้าไม่ข้ายัง ใช่มันเป็นของส่วนตัวว่ะ
บ้าเว้าแนวนั้นบ่ เด็กเล็กเด็กน้อยกินตับกินไตใจปึกใจหนาอีกแล้วได้นี่ได้ เดี๋ยวนี้กำลังพักอึกกระทึกอยู่ คนคน คนให้มัน เข้ากัน ไฟขึ้น ไฟบ่ลุกบ่หยังนั่นนี่
ไปนำกะมา แล้วก็ลูกพักพักแล้วเอาไม่เปรี้ยว ตัวใหญ่อันนี้
ก้นมันบ่นะ
เอาเทวราชลูกแม่ป๊อกเลย แม่บัวซอน ดูได้เก่งได้ เป็นเป็นเมด
มันไม่ได้จะขาดโรงเรียนบ่ อ้าเคียงหน่อยซอยซ่า นักบ่นักก็พากันโจมสองคน พวกนี้ได้เคียงเด้อพวก เอาลงหม้อแล้วเนาะ คือน้ำข้าวปุ้นนี่เนาะบัดนี้เนาะ ตอนนั้นไว้ปิ้งให้อาจารย์บ่ตอนนั้น ออกออกเด้พดออกออกเลย
เอาบ่เอามาใส่พี่ไม่สิตับื
อ มทางนี้กินอะไร
ซอยแล้วมาพี่ลูก
กินแล้วนี่
ซอยแล้วมาพี่
โอ้ยโย เนี่ยนี่เอาใส่โคก็ได้เลยจะไปเขียใส่
ใจมาหงน้อยก็มาใส่พี่เด้อ
แม่ เอาไปนะ
เอาสีบนกินตลอด จะมันกินยัง
ใครสิมาคนหมอมาแม่ลูก
กินมะขาม
กินมะขาม
เอาเผ็ดยัง กินนะอ่ะ ลูกไผ่เจ้าค่ะลูกไม่หงนะ แม่นะ มันเป็นญาติเนาะ มานั่งกินเลย
ลูกข่อยละ
น้ำชา
ซอยเน่ เอาใส่
เห็นยัง ซอย ซอยได้ได้
ซอยมันแล้วไว้ลูกค้าแล้วก็ มาใส่หม้อพี่เด้อ
เอาได้มาซีอะไรคะซู
โอ้แผนกซอยนี่ ที่ลึกยังบ่แล้ว
ไก่ตัวบักใหญ่อะไร
อ่า
แผนกปิ้งแน่อาจารย์
แผนกปิ้งปิ้งตลอด แผนกคนคนตลอด อ่าซื้อในไหนคือบ่บอก บ่บอกท่านผู้ชมเออ
สบายดี ร้านซื้อนางทิพย์มาลา
เออเป็นหัวหน้าแต่งกินประจำห้อง
มองแล้ว
มหกหนึ่ง
ห้องมหกหนึ่งเด้อนี่
มสทวด
จัก จักหน่อยแล้วก็มาชิมนำกันพี่น้องเอ้ย
แซ่บจังไดเนาะ
จักสิแซ่บส่ำใดจักว่า เลียมือบ่จัก
แซ่บจะเรียกมือแล้ว แซ่บแซ่บแซ่บ คิดว่าต้องแซ่บ
หกหนึ่งแซ่บแล้ว
ยังบ่พด พดไว้ไว้เถินแขกมาได้มื้อนี้ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็สิได้หยุดไว้ส่ำนี้ซะก่อน ขอบมกขอบใจนำบรรดาท่านที่เขาติดตามชม แต่ต้น จนสุดท้าย